แต่กัดมีแต่กัดปีกใต้น้ำแข็งนั่นแหละ
ดูน้ำเขาปล่อยมาค่ะ
มีอยู่ถือไปบ้าง
น้ำเพิ่งจะปล่อยออกมา อุ้ยได้เต็มเลยอ่ะ โอ้ เต็มเลย
เห็นไหมเหรอ เห็นไหม
<laughs>
ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้ว เยอะเลย ได้ทิ้งเยอะเลยหมานๆค่ะ
นี่เป็นภาคเหรอ
เสียงแล้วแม่งบ่เคยได้พ่อจักเที่ยเนาะ เที่ยเดียวปลาหักกล้วย
อันนี้ก็เห็นปลาฮักกล้วยด้วยน่ะโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลาจ้อย
หลุดเหรอ
ว่าแต่ว่าของลุงน้อยเราเปลี่ยนแบบว่า ปลาหมูเนาะ บาทละสี่สิบห้าสิบตัวปลาหมูแล้วแล้วเราย้อใหญ่เนาะ ย้อใหญ่เราก็เดียวเอาแล้วมีแต่ปลาหมูใหญ่เข้ามาเที่ยบาทละโลเป็นตาสะอ่อนเว้ย
ปีนี้มันมีบ่
ยังว่าปีนี้สิมีบอนล่ะ ทำให้แม่นได้เฮ็ดห้างไว้
บ่ได้
เอาพอได้เก็บของเราอยู่
มันเปิดก็เห็นประตู
เราจะเปิดว่างใบเด้อ
ดูฝนมา เขียวตึงเลย
จ้าฉันอยู่มันต้องนำ มันอยากให้ฉันรุ่น <laughs> ฮานา
อ่ะ
ฮานาฮานาอย่า
หลายบ่หลาย
โอ้ก็เยอะแล้วล่ะ
แต่จะดึงเถาะเฮ้ย
ให้กู้ปานนั่นคนนั้น น้อยเด้อคนไหน
ว่าต้องยกมันนะ ว้
ว้าว
ย ว้
เยอะเลย
บาทนี่แม่
โอ้โห ดูอะ
จักสวดด้วย
โอ้โห
ไหลออกไหลออกครับ
โอ้ย
เป็นเรื่องอย่างใดไปเทออกน่ะ ตาย
อันนี้มันหา
ตายตาย
เอาเนี้ยตากมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ที่ตักหัก
เสียใจเนาะ
เสียใจน้ำเขา
เสียใจว่าอันคนตักกันนะ
บ่เนี้ยตากมันแอนให้ได้เอา
เต็มกระติกแล้วนี่
เนาะ
โอ้ยมาตั้งยกยัวของเรานี่เหรอวะ
มึงที่กติกที่พ่อใส่บ่น่ะน้อย้
โอ
นะ
เป็นว่ามือนี้
ที่พ่อใส่บ่น่ะก็ถึงที่พ่อสามเที่ยนเต็มแล้วก็น่ะ
มือลอยมาแต่เช้านะ มือกับห่วงอยากได้ปลาใหญ่น้ำเขาอีกอะ
มันหมายเป็น
ว่าเจ้าบ่อยากให้มีมันค้าเจ้ากับมาเกี่ยวไว้ยักมือสองมือก่อนเจ้าค่อยคุณอ่ะเอ้า
นั่นน่ะ
ปลายังเก่ามา
ปลาพวกนึงเนี่ย
นั่นแหละปลามา กินน้อยนะ บ่ได้ปลา
มันบ่คมแบบนี้น่ะ
เดี๋ยวปลาสองอันพุ่นอ่ะ ลีลาอยู่
วัดหลายสิ
โอ้ย
พุ่นอ่ะ
เยอะเลย
โอ้
อันนี้บ่แม่น
ย
บ่แม่นปลาสอย
โอ้ย
โอ้ยไปอีจู้ด้วยน่ะ
เฮ้
แต่ตั้งหากมันก็สูบเยอะ แบงแบง
ปลาตัวใหญ่ ปลาอะไร
แยกไว้แยกไว้เจ้า
ปลานั่น
แยกไว้
แม่ใส่ถุงมาแยกไว้
ด้วยแน่นั่น น้อย
ฮะ
บ่แม่นปลาจูนติ
ไปหยัง
ปลานั่น
ตี
ไปจู้หน่อยนะลูกไปจู้ ตัวแดง
ปลานั่นคุ้ยลาม
โอ้ปลาควายล้าน
ปลาคุ้ยลามหน่อยด้วยน่ะ
แมนปลาควายล้านแมน
ที่แม่นปลาอีจู้จังใด
ทุกอย่างปลาแบบนี้
เออปลาคุ้ยลามปลาใส่ตัน
พวกนั้นเป็นปลา
เอามา
โอ้ยบ่แม่น
ปลาหมู
อ่า
เทใส่ตัวใหญ่มาเรื่องของอีน้อยเนี่ย
ลุ้นๆค่ะ
มันบอกสะดุ้งจุไหม
ได้อีกแล้ว <laughs> ดู ดูดิ <laughs> เหมือนเงินเลย สะท้อนแสง โอ้ เพียบเลยค่ะ
โอ้โห เฮียได้เลย
สวยงามมาก